สุรเสน พยัคฆ์ร้ายนัมเบอร์วัน ตอนที่ 16 บทประพันธ์ของท่านอาจารย์ อภิชาติ กมุทชาติ สายลมเย็นสบายพัดมาในยามพลบค่ำของวันแรกเริ่มฤดูใบไม้ผลิ พัดพาเอากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้และต้นไม้สารพัดชนิดมาจากที่ไกลๆณขอบฟ้าชายแดนจีนเกาหลีเหนือ เริ่มจะปรากฏสีแดงคล้ำของดวงตะวันใกล้อัสดง หลังจากที่เทิดลำภูรา ร้อยโทหนุ่มแห่งกองทหารอาสาลิตเติ้ลไทเกอร์ เดินคล้อยหลังไปไม่นาน คาริน่า ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดแล้วเงียบหายไป คาริน่าเหลียวมองทัศนียภาพรอบตัว พอเริ่มจะเข้าสู่เขตประเทศจีนสภาพภูมิประเทศก็เปลี่ยนไป มีต้นไม้ยืนต้นให้ต้นใหญ่ปรากฏได้เห็นเพิ่มมากขึ้น พื้นดิน ก็เปลี่ยนไปเป็นพื้นดินสีเหลือง ดินบางที่ก็เป็นดินเหนียว แต่ก็เป็นสีเหลืองสีน้ำตาลของแร่เหล็ก คาริน่า มองไปรอบตัวเพราะว่ามีหอกทวนเก่าๆสนิมกินจนผุก่อนจมทรายอยู่ และมีโล่โบราณที่มีรูปทรงเหมือนกระทะเหล็กจมดินอยู่เช่นกัน ที่นี่คงเป็นสมรภูมิรบของคนโบราณเมื่อพันปีที่แล้ว คาริน่าหันไปมองทางทิศเหนือ นี่ถ้าเดินทางขึ้นเหนือก็จะกลับเข้าสู่สหภาพโซเวียตดินแดนที่เธอจากมา และพวกทหารม้าโซเวียตก็จะอ้อมมาทางนี้ได้เช่นกัน โดยที่ไม่ต้องผ่านด่านค่ายกล คาริน่าได้แต่ถอนใจลึกๆสักพักเทิด ก็เดินยิ้มเพร่มาพร้อมกับน้ำที่เติมมาเต็มกระติกและแบกท่อนไม้ที่มีเนื้อสัตว์ห่อพันมากับใบไม้มัดเถาวัลย์อย่างดีแขวนติดมาด้วย เขารีบก่อไฟเพื่อความอบอุ่นและทำร้านปิ้งย่างง่ายๆสำหรับเนื้อย่างทาเกลือและเครื่องปรุงที่ตอนนี้เนื้อใกล้จะสุกแล้วส่งกลิ่นหอมฉุยใช้ได้เลยทีเดียว คาเรน ผมมีผลไม้ให้คุณด้วย เทิดยื่นผลไม้กระป๋องให้คาริน่าโอ้โหเทิด คุณเก็บมันไว้ทำไมคุณไม่กินมัน ผมเก็บให้คุณนะคาเรน อย่างผมไม่ต้องกินของหวานหลังอาหารหรอก แค่มีอะไรที่กินได้ก็พอแล้ว เทิดพูดพลางพลิกชิ้นเนื้อนั้นไปมาเพื่อให้มันสุกทั่วไป ถ้ามีกาแฟของแก้วสดีนะเทิดนะมีสิ เทิดเอากระป๋องเหล็ก ที่ใช้รองกระติกสนามสำหรับน้ำดื่มที่ถูกต้มจนเดือดมาใส่กาแฟ คาริน่าเห็นแล้วทำตาโตเทิด นี่คุณไปเอากาแฟมาจากไหนผมก็หยิบมาจากโรงเตี๊ยม รวมทั้งพวกเครื่องปรุงที่คุณมาทำสเต็กนี่ด้วยใช่ไหม ใช่ คุณมันหัวขโมยเช็ดเชิด คุณคือขโมยตัวแท้เลยนะเนี่ย เทิดยิ้มน้อยๆหัวเราะในลำคอ ขโมยอะไรกันคาเรน แบบนี้เขาเรียกว่ายืม เราต้องเดินทางอีกไกล เจอเสบียงอะไรที่หายากก็ยืมเอาไว้ก่อน คาเรน เหลือบไปดูนาฬิกาเรือนสีทองประดับเพชรแวววาวที่ข้อมือของเทิด คุณอย่าบอกนะ ว่านาฬิกาเรือนนี้คุณก็ขโมยมา ดูแล้วแพงมาก น่าจะเป็นของมหาราชาองค์ใดองค์หนึ่ง ใช่แล้วคาเรน หยิบเอามาจาก มหาเศรษฐีคนหนึ่งบนเรือสำราญซีฮอต คาริน่ายิ้มแล้วหัวเราะ เทิดคุณเป็นคนบาป ก็ตอนนั้นผมไม่มีนาฬิกาใส่นี่ อย่าบอกนะ ว่าซนเยกินเป็นคนบอกให้คุณขโมยนาฬิกาสักเรือน เทิดเงียบไปแล้วทำตาโตเราเรียนเธอบ้าง เมื่อเทิดยิ้มน้อยๆ คาริน่าสังเกตเห็นลักยิ้มที่น่ารักและเขี้ยวเสน่ห์บนใบหน้าของชายหนุ่ม เทิดเอามือสวยผมที่โดนลมป่าพัดปลิวมาปรกบริเวณหน้าผาก ท่ามกลางแสงไฟที่ก่อเอาไว้ยามค่ำคืนและแสงจันทร์ที่ทอแสงกระจ่าง คาริน่า พินิจพิเคราะห์ดูชายหนุ่มจากประเทศไทยผู้นี้ เทิดลำพูรา นักล่าสังหารหมายเลขหนึ่ง เขาเป็นผู้รอบรู้ไปเสียทุกอย่าง รูปลักษณ์และท่าทางของเทิด น่าจะเป็นผู้ทรงภูมิในมหาวิทยาลัยของประเทศไทยมากกว่าที่จะมาเป็นนักฆ่ารับจ้างอย่างที่เขากำลังเป็นอยู่ เทิดคุณดูนั่น Look over there คาริน่าอยากจะลองภูมิเทิดชี้ไปที่ส่วนของทวนโบราณผุก่อนที่จมทรายอยู่ เทิดคุณว่ามันคืออะไร สเปียร์หอกหรือทวนของคนโบราณ แถวนี้สมัยก่อนคงสู้รบกันน่าดู คาเรน สมัยก่อนเหล็กแพงและหายากมาก อาวุธของคนโบราณเลยทำเป็นหอกหรือทวน มันคือมีดสั้นสองคมที่ต่อด้ามยาวๆสำหรับใช้แทง เหล็กชั้นดีที่เอามาตีเป็นดาบ สามารถทำทวนได้ตั้งหลายเล่ม นักดาบฝีมือดีก็ต้องมาตายด้วยทวนราคาถูกๆของทหารเร็วนี่แหละ เทิด คุณที่เก่งจริงๆ สมเป็นศาสตราจารย์ของ มหาวิทยาลัยบ้านกกอก University เทิดหัวเราะออกมา คาริน่าเพิ่งจะเคยเห็นเขาหัวเราะอย่างลืมตัวและตอนนี้เอง ท่าทางของเทิดดูเหมือนเด็กหนุ่มที่ไร้เดียงสา คาเรนคุณก็ นี่ยังไม่เลิกล้อผมเรื่องศาสตราจารย์อะไรนั่นอีกเหรอ คาริน่ายิ้ม และจู่ๆเธอก็กล่าวออกมา เทิด คนเอเชียอย่างคุณเชื่อเรื่องผีไหม ที่นี่คงมีผีมากมาย เทิดสะดุ้งไม่นึกว่าคาริน่าจะชวนคุยในเรื่องนี้ ผมไม่เชื่อเรื่องผีหรอกคาเรน แต่ผมเชื่อในเรื่องของวิญญาณ เทิดทำสีหน้าดูจริงจัง เทิด คนที่ฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาอย่างคนนี้นะ เชื่อเรื่องวิญญาณกับเขาด้วย คาริน่าอมยิ้มจ้องมองหน้าเทิดนิ่งรอดูว่าเขาจะตอบบอกมาอย่างไร คาเรน ผมเชื่อว่าคนทุกคนมีวิญญาณและวิญญาณของคนเราเปรียบเสมือนดวงไฟของดวงอาทิตย์ที่ไม่มีวันดับสลาย เพียงแต่ว่าพัฒนาเปลี่ยนรูปร่างไปตามกายหยาบที่อาศัยอยู่ คนเรา ถ้าพัฒนาความคิด ความรู้ความสามารถ จิตวิญญาณ ก็จะถูกพัฒนาตามไปด้วย คนเรา ถ้าพัฒนาตัวเองพัฒนาความคิด ความรู้ ความสามารถจิตวิญญาณ ก็ถูกพัฒนาตามไปด้วย เมื่อดวงจิตดวงนั้น มีโอกาสที่จะกลับคืนสู่กายหยาบอีกครั้ง แถวบ้านผมเรียกว่ากลับมาเกิดใหม่ เขาก็จะเลือกภพภูมิที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ เขาจะฉลาดขึ้นเก่งขึ้น เพราะดวงจิตของเขาได้ถูกพัฒนาแล้ว เทิด ผู้พร้อมกระจิบกาแฟดำขมปีนั้น สายตาเหม่อจ้องมองไปยังดวงจันทร์สีเหลืองทองที่ทอแสงอยู่บนท้องฟ้า สายลมอ่อนๆพัดเอากลิ่นหอมเอียนๆมาทางคนทั้งสองอีกครั้ง คาเรนหันมามองหน้าเทิดสายตามีความฉงนสงสัย เทิด คุณว่ากลิ่นหอมแบบนี้มันคุ้นๆไหม เทิดหัวเราะเบาๆก่อนตอบมาว่า แน่นอน ย่อมคุ้นสิคาเรน มันคือกลิ่นของดอกบุกยักษ์ ที่นี่คือดงของมันเลยล่ะ คาเรนไม่พูดอะไรก้มลงกัดชิ้นเนื้ออย่างเคี้ยวตุ้ยๆอย่างอร่อย คุณไม่กินบ้างเหรอเทิด ปล่อยฉันกินอยู่คนเดียวอร่อยดีนะ แต่ว่า เนื้อนี่มันเนื้ออะไร อย่าบอกนะว่าคุณไม่เจอตัวมันอะไรก็เลยแกล้งยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วมาตัดเนื้อสะโพกของเสือโคร่งมาให้ฉันกินใช่คาเรน เนื้อเสือใครจะไปกินลง ไม่รู้เหรอเทิดก็คุณมันกระลั่น ปิ้นป้อนหลอกลวง เนื้ออะไรไม่รู้ตัดมาแค่ชิ้นเดียว หนังกระดูกอะไรก็ไม่มี คาริน่ายื่นหน้ามาทำตาโตใส่เทิด แล้วจู่ๆบรรยากาศรอบข้างก็เริ่มเปลี่ยนไป ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมืดครึ้ม มีเมฆสีเทาลอยต่ำมารวมกับบนท้องฟ้าและฟ้าเริ่มร้องคืนๆแรบแปรปราบอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ที่ขอบฟ้าทางด้านทิศเหนือ ด้านทางออกของประตูหมื่นลี้ ของด่านกวนอันเหมิน ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าควบมาแต่ไกล ตอนแรกเป็นเสียงของม้า 4-5 ตัว แต่แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเป็น10และหลายสิบตัว เทิดและคาริน่าลุกขึ้นหยิบอาวุธประจำตัวขึ้นมาเตรียมพร้อม คาเรน คุณว่าเสียงม้าพวกนี้มาจากไหน ไม่แน่ใจเทิด อาจเป็นทหารม้าโซเวียตที่อ้อมมาล่าเรา หรือบางทีก็เป็นพวกโจรจีนภูเขา คาริน่าเขี่ยขี้เถ้าจะดับกองไฟแต่เทิดห้ามไว้ ไม่ต้องคาเรนไม่ทันแล้วเพราะมันมาโน่นแล้ว ท่ามกลางความมืดหมอกของกลุ่มควันที่คลุ้งขึ้นจากฝีเท้าม้า เสียงม้าหลายๆตัวที่ร้องยี่ๆอย่างคึกคะนอง พร้อมกับเสียงเป่าปากพืดๆของพวกม้า พอพ้นทิวไม้ที่เทิดหมายตาเอาไว้ ก็ปรากฏเงาร่างของคนหลายคนเรียงรายกันอยู่บนท้องม้าที่กำลังชะลอฝีเท้าม้าลง เหยาะย่างวิ่งตรงมาช้าๆมาทางเทิดและคาริน่า พวกที่มาคือพวกทหารม้าโซเวียต จึงตามที่คาริน่าคาดคิดเอาไว้เสียด้วย พวกมันคือทหารม้าคอสแซก นักรบที่พัฒนามาจากเผ่าเร่ร่อนบนหลังม้า พวกนี้เป็นกำลังสำคัญของสหภาพโซเวียตในการขยายดินแดนลงมาทางเอเชียและไซบีเรีย ตอนนี้ กองกำลังบางส่วนได้ถูกส่งให้แอบมาช่วยเกาหลีเหนือเงียบๆทหารม้าประมาณเกือบ50คนที่เทิดเห็น ตรงก็มาหาเทิดและคาริน่าอย่างไม่ได้เกรงกลัวปืนในมือของเทิดเลยแม้แต่น้อย แล้วเอาให้ดีเทิดเราคงถูกจับหรือไม่ก็ถูกยิงทิ้งตรงนี้แน่เลย คาริน่าหน้าเสีย เธอหันมามองเทิดอย่างคนที่หมดสิ้นอนาคตแล้วจริงๆ แต่ชายชาติบุรุษอาชนัยอย่างเทิดอรัมภูรา ยังคงมีท่าทีและสีหน้าปกติเรียบเฉย คาเรน คุณลองเคี้ยวมิ้นนี้หลังอาหารสิสดชื่นดีนะ เทิดดึงเอา หญ้า เถาวัลย์ขนาดเล็กออกมาจากกระเป๋าเสื้อ น้ำเสียงเขาปกติเหมือนนั่งทานดินเนอร์ด้วยกันในร้านอาหาร เทิดหักมันออกมาแล้วเคี้ยวเข้าปากแล้วอิงยื่นให้เธอ รู้สึกว่าเธอจะพกติดตัวไว้ในกระเป๋าเสื้อเยอะพอสมควร คาริน่าหยิบมันขึ้นมาเลยเข้าใส่ปากทำตามที่เทิดบอก ตอนแรกเธอรู้สึกชาหน่อยๆหลังจากนั้นก็รู้สึกเย็นซ่าไปทั้งปาก อะไรเทิด คุณจะเล่นกลอะไรให้ฉันดูอีก เทิดยังคงยิ้มให้แล้วพูดออกมาหน้าตาเฉย กระท่อมชนิดเถารสมิ้น สายพันธุ์จีนนะคาเรน เทิดรัมพูราหัวเราะร่วนอย่างไม่ได้วิตกกังวลอะไร สายลมยามดึกพัดหอบเอากลิ่นหอมปนเอียนๆพัดมาอีกคราวอย่างเหนือความคาดหมายของเทิดเพราะเขาคิดว่าหลีกหนีออกมาไกลแล้ว แต่ยังไม่พ้นอยู่ดี เพราะต้นใหม่ที่อยู่ใกล้เคียงดันมาผลิออกกลางดึกอย่างที่เทิดไม่ได้คาดคิดเอาไว้ เสียงเหยาะย่างของเกือกเหล็กหุ้มกีบม้า มาหยุดลงตรงหน้าเทิดและคาริน่า เทิดชำเลืองตาขึ้นสังเกตว่าทหารม้ากองนี้มีประมาณ3หมู่นับจำนวนคนแล้วประมาณ30นาย ทั้งหมดยืนมานิ่งตรงหน้าเขาไม่พูดไม่จา คาริน่าตอนนี้นั่งตัวรีบเอามือเกาะแขนเทิดเอาไว้แน่น เทิดหันไปมองหน้าคาริน่าก็พอจะเดาออกว่าเธอพร้อมที่จะสู้ตายเคียงข้างไปกับเขา เสียงร้องของม้าพร้อมเสียงเอาเท้าหน้ากระทืบเคาะพื้นดินของม้าสีดำตัวหนึ่ง ซึ่งมีแต่อาน ไม่มีคนขี่ทำให้เธอต้องหันไปดูม้าดำของเขานั่นเองถัดไปเป็นม้าเบิร์ดสกาเรตสีแดงของคาริน่าและม้ารากเกวียนทั้งหมดของมันยังอยู่กันครบ พวกม้ามันผ่านด่านไปได้ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ แต่ทว่าก็หนีไม่พ้นถูกพลทหารม้าคอสเซสนั้นเป็นเซียนม้าจับเอาไว้อยู่ดี เธอเงยหน้าขึ้นดูทหารคอสแซกที่ยืนม้าอยู่ตรงหน้า เขากล่าวคำทักทายเรียบๆ Привет comrade สวัสดีสหาย ทหารม้าคนนั้นถอยหลังอย่างตกใจ จำฉันไม่ได้เหรอทหารดูให้ดีๆฉันคือนายพลเยคอบเธอพูดหน้าตายไฮท่านนายพล ทหารคนหัวหน้าตวัดมือขึ้นทำความเคารพ คาริน่าจ้องมองหน้าเทิดอย่างแปลกใจ พวกนายมาทำไมแถวนี้เทิดพูดภาษารัสเซียกระท่อนกระแท่น แต่ในสายตาของนายทหารคอสแซก ภาพของคนที่อยู่ตรงหน้าเขาคือนายพลหนวดเหลืองเยคอบ ด้วยฤทธิ์อันเกิดจากอาการประสาทหลอนครับท่าน ตามรายงานคือท่านได้ถูกสังหารด้วยสุรเสนนัมเบอร์วันไม่นึกว่าท่านจะยังอยู่ครับผม แล้วนี่คิดว่าเป็นใครกันเทิดทำเสียงดุ ลุกขึ้นยืนสายตานิ่งบุคลิกของเขาคือนายพลเยคอบไม่มีผิดเพี้ยน แล้วเห็นไหมดูนั่น สุรเสนนัมเบอร์วันกับพวกมันแฝงตัวอยู่ในทีมเทิด ชี้มือไปกลางกลุ่มทหารที่ยืนม้าอยู่แต่ละคนทำสีหน้าเลิ่กลั่กนั่นไง สิ้นเสียงของเทิดกระสุนในมือเขาก็ลั่นขึ้น ร่างของทหารม้าหนึ่งในจำนวนเกือบ30มีหนึ่งคนล่วงหล่นออกจากหลังม้าทันที คราวนี้เกิดเหตุโกลาหลครั้งใหญ่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครยิงกันเองวุ่นวายไปหมด เสียงปืนดังสะท้อนก้องถี่ยิบไปทั้งหุบเขาเทิดจูงมือคาริน่าฉีกตัววิ่งออกทางด้านข้างพร้อมกับเป่าปาก ม้าไอ้ดำของเขาและม้าสีแดงคาริน่าทั้งหมดรวมทั้งม้ารากเกวียน วิ่งมาหาตามเสียงเรียกทันที เทิดและคาริน่าคว้าบังเหียนม้าได้กระโดดขึ้นขี่หลัง พาม้าทั้งฝูงควบวิ่งกลับทางเดิม ตรงไปหาจ่าคอริล่ากำกาดำจีซอนและซนเยกิน ทางข้างบน ม้าดำของเทิดนำทางวิ่งอย่างม้าชำนาญทาง โดยที่เขาไม่ต้องบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันนำฝูงพาคาริน่าที่นั่งอยู่บนหลังเบิร์ดสกาเรต และลูกฝูงของมันวิ่งควบตะบึงไปยังช่องของกำแพงค่ายกลโดยไม่มีหลงทางเลยสักนิด ปล่อยให้กองทหารม้า คอเซ็กยิงกันเองอยู่ทางเบื้องหลัง เสียงปืนและความโกลาหลด้านล่างดังขึ้นไปถึงบนเนินเขาฉางไปซาน ที่จากกอริล่าตั้งแคมป์คอยเทิดกับคาเรน ที่ลงไปสำรวจเส้นทาง ทุกคนรู้ว่าการปะทะกันทางด้านล่างของเนินฉางไปซานได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้ว ไม่รู้ชะตากรรมของเทิดและคาริน่า มองจากด้านบนเนินเขาความมืดมิดด้านล่างมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่แสงไฟจากปากกระบอกปืนสีส้มเป็นจุดเล็ก แลบออกมาตรงนั้นทีตรงนี้ทีเสียงปืนอย่างต่อสู้กันดังระงมไปหมด ช่วงเวลาไม่นานนัก จีซอนก็เห็นเทิดลำพูรากับคาริน่า ควบม้าของเขาขึ้นเนินเขามาพร้อมกับม้าเทียมเกวียนที่หายไปทั้งขบวนยาว นั่นไงเทิดมาแล้วจีซอน ชี้มือทุกคนดูอย่างดีใจ เทิดพอขึ้นมาก็เรียกหากำกาดำทันทีไอ้กำมึงขึ้นมาไปกับกู ไปไหนวะกำกาดำสงสัยไปที่เกวียน ไปเอาปืนกลดัสกาโน่นพอมึงกำลังตามขึ้นมาแล้วเทิด ชี้มือลงไปด้านล่าง กำ กาดำกระโดดขึ้นมาหลังเปล่าที่ว่างอยู่ควบตามเทิดไปทันที คาริน่าลงจากหลังม้าเบิร์ดสกาเลต รายงานเหตุการณ์ต่างๆให้จ่าคอเลล่าทราบ จ่าร่างยักษ์ผิวหมึกก็สั่งให้ทุกคนโอบล้อมซุ่มโจมตีทางนี้ขึ้นมาสู่ด้านบนโดยทันที สักพักเดียว เทิดกับกำกาดำก็กลับมาพร้อมกับเกวียนที่บรรทุกปืนกลหนักดาสกากำยกปืนมากางขาตั้งไว้รอเพราะอย่างไรพวกนั้นพอเลิกการหนแล้วมันต้องแกะรอยตามขึ้นมาขยี้เทิดกับคาริน่าอย่างแน่นอน เพราะว่าคนแค่สองคน ไม่มีทางเลยที่จะสู้คนนับสิบได้ และแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยในเวลาแค่ไม่นานนัก พวกทหารม้าคอสแซกที่เหลือจากการปะทะกันเองก็แกะรอยเท้าม้าของเทิด ตามขึ้นมาด้านบนสำเร็จ มองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เรียงแถวขึ้นมาจากด้านล่าง จ่าคอเลล่าทำสัญญาณมือให้ทุกคนเงียบๆเอาไว้ก่อน ปล่อยให้พวกมันขึ้นเนินมาจนครบทุกคน เทิดนับดูพวกมันยิงกันเองเหลือแค่20กว่าคนเท่านั้น พอคนกลับมา20กว่าตัว ไต่เนินเขาช้างไปซานขึ้นมาครบ พวกมันชะลอม้ารวมกลุ่มกัน เพื่อดูว่าเทิดกับคาริน่า หนีไปทางไหน แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดเดินป่าสวมหมวกปีกกว้าง ก้าวเดินออกมาจากความมืด ออกไปยืนกลางถนนขวางทางพวกมันไว้ You are สุรเสน number one ทหาร คอแซกหัวหน้าหมู่กล่าวทักทาย Yes am I เทิดเอามือแตะปีกหมวกเท่านั้นเอง ปืนทุกกระบอกที่รออยู่ก็ระลมลั่นขึ้น ปืนกลหนักดาสกาในมือของกำกาดำดังรัวแน่นเหมือนประทัดแตก เทิดยังคงยืนนิ่งอยู่ท่าเดิมแต่ร่างไร้วิญญาณเกือบ30ล่วงหล่นลงทับถมกันที่ทางลงไปสู่ด่านกวนอันเหมิน ที่สามเหลี่ยมชายแดนสามประเทศมีจีนสหภาพโซเวียตและเกาหลีเหนือ และที่มองเห็นไกลๆนั่นคือเสาหินที่เขียนด้วยภาษาจีนโบราณว่าว่านลี่หรือหมื่นหลี ทางที่เหนือคือสหภาพโซเวียต หญิงสาวสวยผมสีทองยาวสยายชาวโซเวียต จูงม้าสีแดงสวยดังวิหกเพลิง พร้อมด้วยขบวนเกวียน3คันที่พร้อมจะเดินทางขึ้นเหนือ โดยมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาส่ง เขาเดินแยกตัวออกจากพรรคพวกกลุ่มใหญ่ที่นั่งรออยู่นอกด่าน ชายอเมริกันร่างยักษ์กับชายชาวเอเชียผิวคล้ำในชุดนักบวชนั่งพักอยู่บนลังไม้ใบใหญ่ หญิงสาวสวยชาวเกาหลี2คน คนหนึ่งในชุดฮันบกสีขาว อีกคนในชุดเสื้อกางเกงรัดรูปสีแดง คนทั้งหมดกำลังจ้องมองมายังคนทั้งคู่เทิด คุณไม่ให้ฉันตามคุณไปได้จริงๆเหรอ ไม่ได้หรอกคาเรน คุณต้องไปรอผมที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ คาริน่าหันมามองหน้าเทิดนิ่งและเนิ่นนาน มันจะจดจำเขาไว้ในใจ เมื่อสงครามสงบผมจะตามหาคุณเองคาเรน คุณเอาทองนี้ไปทั้งหมด ไปสร้างชีวิตใหม่ที่สวิตเซอร์แลนด์ไปเปิดร้านอะไรสักอย่างที่นั่น ผมหวังว่าคุณจะทำมันสำเร็จ แน่นอนเทิดฉันทำได้แน่นอน และทองนี้มันเป็นของคุณและของทุกคนด้วยเทิด ไม่หรอกคาเรน ทุกคนมีความเห็นตรงกันว่าขอมอบให้คุณ คุณเลี้ยงไอ้ดำของผมให้ดีกันแล้วกันนะ ลาก่อนคาเรน ชายหนุ่มเอามือแตะปีกหมวกแล้วหันหลังกลับไปหากลุ่มของเขา เทิด คุณให้ฉันเปิดร้านอะไร คาเรน่าตะโกนถามเขาเปิดร้านขนมเค้กสิคาเรนร้านขนมเค้ก เทิดตะโกนตอบโดยไม่ได้หันกลับไปมอง แล้วชื่อร้านอะเทิด จะตั้งชื่อร้านว่าอะไรดี คุณจะได้หาฉันเจอ ชื่อร้านเค้กคาเรนรัมพูรา